อ่าสวัสดีครับผมตอกถอยนะครับ ตัวเมียต่อยหูตัวผู้ต่อยตาเลยอย่างเงี้ย ลูกมันไวกว่าตาพอดี ต่อยป่ะ โอ้โหไม่ต่อยพี่คนเดียววะ อ๋อมีรอยเก่าตีไปเมื่อ ประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยนะมั้ง ตรงหัวคอนรอยปาดอยู่นะ อืม อ่าสวัสดีครับผมตอกถอยนะครับ มันมีไม้พาดอยู่แต่ไม่กล้าขึ้นครับผม โหนสองมือยังได้เลยนะครับถอยผมนะ อันนี้ทอยนี้ไม่ไว้ใจไม่ได้อย่าไปโหนนะครับน้องๆมันหักนะครับผม เนี่ย แบบนี้ถามว่าทอยเนื้อ ไอ้ทอยไม้นะเสียเนื้อเนื้อไม้ไหม มันก็ไม่เสียแต่มันจะปนปูอย่างนี้นะ ไปขอตอกทอยแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันบนหลังนู่นนะนะ อ่ะขึ้นมาถึงแล้วครับเลย ไต่ไปหารังนะครับผม สาวก็แปงก่อนนะ ต้นงิ้วอีกแล้วครับท่าน เอาเชือกผูกตูดมานะครับ คนเดียวต้องอย่างนี้นะครับผมคือไม่เกะกะนะ ไปลุยครับผม ผึ้งอยู่โน่นครับผมต้องขึ้นไปบนหลังคอนนะครับ แล้วก็คอม พิมพ์ไปเลยตีผึ้งหลวงไม่หวงวิชา ใน YouTube อ่ะ <laughs> เจอผมผมตั้งหัวข้อไว้อย่างนั้นมีหลายคลิป เริ่มแรกจุดก่อนนะ โอ้ใครยิงอ่ะ ปะโถ คนยิงหลอนๆอยู่ <laughs> หรือไม่ใช่ ไอ้น้อง มีต่อยครับ โอ้โห ต่อยเละ ขอครับผม รอยเขาปาดเอาหลังทิ้งไว้น้อง ผึ้งตัวผู้เยอะนะครับผมเนี่ยฮะ ไว้ขอกัน
ผึ้งตัวผู้ยิ่งกินยิ่งฮึกยิ่งกว่าน้ำมะพร้าวอีก
ทำครบมาน้อยนะครับตอนนี้ต่อย นัวครับผม เต็มหัวนะ มุดด้วยครับผม โดนคอไปสองนะ ไม่ได้เอาซิปลงนะครับผม <laughs> ธรรมดา ธรรมดาชีวิต ที่จะต้องโดนต่อย ตัวที่หกครับผม ยับเยินยับเยินต่อยมาดิ หน้ากากเปิดไม่ได้ <laughs> น้อง ต่อยป่ะ โอ้โหไม่ต่อยพี่คนเดียววะ <laughs> ตัวเมียต่อยหูตัวผู้ต่อยตาเลยอย่างเงี้ย ลูกมันไวกว่าตาพอดี เข็ดแล้วไม่ต้องพามาแล้วนะแบบเนี้ย <laughs> นะฮะทอย ใช้แล้วต้องถอนทุกครั้งครับผม ผึ้งจะต่อยขนาดไหนก็ต้องถอนนะครับ ลูกนึงแพงครับผม แล้วก็กว่าจะตีเสร็จนะครับผม ยับหน้าอกเต็มเลยผมไม่ได้ ปิดกระดุมเสื้อนอกนะครับผม แต่สีทนได้ครับ ฮึบ โอ้โห ขอเก็บอุปกรณ์แป๊บ เหล็กในครับผม เดี๋ยวที่มือก็ไม่ได้ถอนมีนะฮะ เนี่ยนะฮะ ไอ้ที่ถอนหลุดก็หลุดนะไอ้ที่ถอนไม่หลุดก็ กระดึบครับผมเข้ามิดเลยนะครับ นี่ก็โดนนะครับผม เยอะครับผม เยอะเยอะเยอะ ใส่ลูกอื่นอย่างเดียวครับผม กับควันนะแต่ต้องอย่าทิ้งควันนะครับผมถ้าต่อยขนาดนี้นะ ทิ้งควันไม่ได้นะครับ ทิ้งควันก็เจ็บทันทีนะครับผมหนักกว่าเก่าอีก เป็นสิบเท่ายี่สิบเท่าว่างั้นเถอะนะครับผมเพราะฉะนั้นผึ้งต่อยอย่าไปทิ้งควัน ถึงจะเล็ก มันก็ประคองเราลงมาจนถอดถอยได้ว่างั้นเถอะนะครับผมแต่ถ้าผมมัดมัดแน่นเอ้ยมัด มัดหลวมคือให้เกิดควันเยอะ อันนี้ก็ควันเยอะนะฮะ แต่ถ้าเกิดควันเยอะๆกว่านี้มันก็ต่อยน้อยหน่อยนึง แต่ดูแล้วผึ้งนะครับผมเพราะว่าถ้าผึ้งประเภทเนี้ย เห็นเงียบๆเงี้ยนะครับผมมันฟาดเรียบนะครับฟาดเรียบนะจ๊ะเลยนะต่อยครับผม ก็อย่าประมาทนะครับเมื่อกี้ขึ้นไปนั่งอยู่ตรงคอนนะ ก็ยังไม่มี ท่าทีว่าจะมาใช่ไหม เนี่ยฮะ อย่าให้โดนหน้าอย่างเดียวใช่ไหมนะครับผม ตามต้อยครับผม